นายกรัฐมนตรีระบุว่าอาจจะมีการประกาศยุบสภาในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้หากว่าฝ่ายค้านเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะมองว่าการทำงานหลังจากนี้จะเป็นไปอย่างลำบากแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้เพิ่งมีการให้สัมภาษณ์ประเด็นการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคสามรายชื่อก็คือชื่อของคุณอนุทินชื่อของคุณศุภจีชื่อของคุณเอกนิติปรากฏว่าวันนี้ก็บอกนะคะเป็นความเห็นส่วนตัวนี่ไม่ใช่มติของทางพรรคเพราะถ้าจะมีการเสนออย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ยคงต้องไปหารือกับพรรคอย่างเป็นทางการอีกครั้งนี่คือความเคลื่อนไหวและท่าทีของผู้นำไทยคุณอนุทินค่ะที่ได้กล่าวตอนหนึ่งโดยยืนยันว่าในปีหน้าจะคืนอำนาจให้ประชาชนเพราะบอกว่าตอนนี้ตัวเลือกก็ไม่เยอะก็เลยอยากให้พิจารณาว่าพรรคไหนมีนโยบายที่ดีก็ต้องนำไปสู่การปฏิบัติให้ได้พร้อมย้ำว่าปีหน้าจะต้องมีการเลือกตั้งเพราะสภาพการเมืองในขณะนี้ไปต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ไม่จำเป็นต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะการอภิปรายอย่างไรก็แพ้แต่ตนเองเคยบอกแล้วว่า สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะยุบสภาแต่ถ้ารอถึงวันนั้นไม่ไหวก็ไม่มีปัญหาจะยุบสภา สิบสอง ธันวาคมนี้ซึ่งเป็นวันที่เปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็พร้อมยุบนี่เป็นท่าทีระหว่างที่ไปพูดในเวทีปรับเปลี่ยนไปต่อไทยแลนด์ สองพันยี่สิบหก นอกจากนี้นะคะยังพูดถึงความคิดเห็นของนักวิชาการที่ตอบรับการเปิดเผยรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภูมิใจไทยซึ่งก็ตามที่รายงานกันไปค่ะมีชื่อคุณศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งก็จะสามารถช่วยดึงคะแนนของกลุ่มคนวัยทำงานได้มากขึ้นแต่ขณะนี้บอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของตนไม่ใช่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการและไม่ได้คุยเรื่องนี้กับคุณศุภจีพร้อมปฏิเสธเรื่องการส่งสัญญาณยุบสภาไปยังพรรคร่วมเพราะว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่ถ้าหากจะยุบไม่ต้องไปหารือกับใครเพราะว่าการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ต้องมีความพร้อมในการดำเนินการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเดี๋ยวไปดูท่าทีในการพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เรื่องยุบสภานี่มันเป็นอำนาจ ที่จะเสนอเอาละ สุดท้ายคือเป็นพระราชอำนาจแต่ว่าคนที่ ทูลเกล้า ให้ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยก็คือนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น อำนาจในการนำทูลเกล้าเนี่ยอยู่ที่นายกรัฐมนตรีคนเดียวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไป หารืออะไรกับใครเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับเราก็ต้องมีความ พร้อมในการที่จะ ดำเนินการการ เลือกตั้ง นะครับให้ให้ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ต้อง ต้อง บริหารจัดการ บ้านเมืองใน โดยที่เรารู้ว่ามีระยะเวลาที่จำกัดก็ต้องทำให้ดีที่สุด
<laughs> ขณะที่นายเอกนิตินิติธรรมประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปฏิเสธจะตอบคำถามกรณีว่าจะตอบรับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามของภูมิใจไทยหรือไม่แต่ก็ยอมรับว่าตนเนี่ยยังไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยส่วนจะเป็นนิมิตหมายอันดีหรือไม่ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกนั้นก็ตอบว่าขอเก็บไว้ก่อนพร้อมกล่าวขอบคุณกระแสตอบรับที่ดีค่ะ ส่วนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังไม่รีบเพราะขณะนี้อยู่ระหว่างการเฟ้นหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสสของพรรคแล้วก็มองว่าถ้ามีการชิงเปิดตัวไปก่อนอาจจะเสียเปรียบแต่เบื้องต้นค่ะมีรายชื่อเอาไว้ในใจบ้างแล้วพร้อมยอมรับได้ว่าการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้จะเสนอให้ครบสามรายชื่อเพื่อสอดรับกับสถานการณ์ทางด้านการเมืองในปัจจุบันค่ะ ซึ่งในช่วงหลายวันก่อนหน้าเราก็ได้เห็นพรรคการเมืองใหญ่เริ่มทยอยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสส ก็เริ่มขยับกันบ้างแล้วนะคะเพราะว่าถ้าหากมีการยุบสภาเร็วแน่นอนว่าความพร้อมที่จะลงสู่สนามเลือกตั้งก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ